บ้านเช่าชานเมือง เรื่องเล่าของต้น นักศึกษาฝึกงานที่ต้องไปเช่าบ้านอยู่ใกล้ที่ทำงาน และได้เจอกับเรื่องสยอง ผมชื่อต้น เป็นนักศึกษาปีที่ 4 ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ หลังจากที่ผมต้องไปฝึกงานที่บริษัทหนึ่งในชานเมือง ผมตัดสินใจเช่าบ้านเพื่อความสะดวกในการเดินทาง บ้านที่ผมเลือกเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นตั้งอยู่ในซอยลึกบรรยากาศเงียบสงบและร่มรื่น บ้านเช่าหลังนี้ดูภายนอกเหมือนบ้านธรรมดา ไม่มีอะไรที่ดูน่ากลัวเจ้าของบ้านบอกว่าบ้านนี้ว่างมานาน และค่าเช่าก็ไม่แพงมาก ผมจึงได้ตัดสินใจย้ายเข้ามาทันที คืนแรกที่ผมเข้าพักทุกอย่างดูปกติ ผมจัดของและเข้านอนโดยไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปผมเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปกติ คืนหนึ่งผมตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกว่ามีคนกำลังจ้องมองผมอยู่ ผมลืมตาและมองไปรอบๆห้องแต่ไม่พบอะไร ผมพยายามหลับต่อแต่ความรู้สึกนั้นยังคงอยู่ ในช่วงแรกของการอยู่ในบ้านเช่าหลังนี้ผมรู้สึกว่าอะไรบางอย่างผิดปกติ แต่ผมพยายามไม่คิดมากและเชื่อว่ามันเป็นเพียงความเครียดจากการฝึกงานและการเปลี่ยนที่อยู่ คืนหนึ่งขณะที่ผมกำลังนอนอยู่ผมได้ยินเสียงครางเบาๆ ดังมาจากใต้เตียงผมคิดว่าอาจจะเป็นเสียงของแมวหรือสัตว์อะไรบางอย่าง จึงไม่ได้สนใจมากนัก แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นและชัดเจนมากขึ้นทุกคืน ผมเริ่มรู้สึกกลัวและไม่กล้าลงไปดูใต้เตียง คืนหนึ่งผมตัดสินใจที่จะนอนบนโซฟาในห้องนั่งเล่นแทน แต่เสียงนั้นก็ยังตามมาหลอกหลอนผมในห้องนั่งเล่น ผมเริ่มไม่สามารถนอนหลับได้เต็มที่ และรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติในบ้านหลังนี้ คืนหนึ่งผมตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกหนาวผิดปกติ ทั้งที่เครื่องปรับอากาศถูกปิดไปแล้ว ผมลืมตาขึ้นและเห็นเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ปลายเตียง เธอสวมชุดขาวหน้าตาซีดเซียว และดวงตาว่างเปล่า ผมตกใจและรีบลุกขึ้นจากเตียงแต่เธอหายตัวไปในพริบตา ผมรู้สึกถึงความกลัวที่ล้นทะลักออกมาผมไม่สามารถหลับต่อได้ และตัดสินใจที่จะนอนในห้องนั่งเล่น ในคืนถัดมาผมตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆผมลุกขึ้นไปดูแต่ไม่พบอะไร ผมกลับมานอนต่อแต่เสียงเคาะประตูกลับดังขึ้นอีกครั้ง ผมเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างไม่ปกติ ช่วง 2-3 สัปดาห์แรกในบ้านเช่าหลังนี้ ผมมักจะได้ยินเสียงแปลกประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้ บางครั้งเป็นเสียงเคาะเบาๆที่ผนังหรือประตู บางครั้งเป็นเสียงก้าวเท้าที่ดังอยู่บนชั้นสองในยามวิกาล คืนหนึ่งผมได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆดังมาจากห้องนอนใหญ่ ผมพยายามทำใจเย็นและคิดว่ามันอาจเป็นเพียงเสียงของลมที่พัดผ่าน แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆจนผมรู้สึกหวาดกลัว วันหนึ่ง หลังจากกลับมาจากการฝึกงาน ผมพบว่าของในห้องนอนถูกรื้อค้นและกระจัดกระจายทั่วพื้น ผมแน่ใจว่าผมไม่ได้ทำแบบนั้นก่อนออกไป ผมเริ่มสงสัยว่าอาจมีใครบางคนเข้ามาในบ้าน ผมเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านเช่าหลังนี้ และพบว่ามีเรื่องเล่าว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งถูกฆาตกรรมในบ้านหลังนี้เมื่อหลายปีก่อน ศพของเธอถูกซ่อนอยู่ใต้เตียงในห้องนอนใหญ่ ผมเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่ผมได้ยินและรู้สึกนั้น อาจเป็นวิญญาณของหญิงสาวคนนั้นที่ยังคงอยู่ในบ้านหลังนี้ คืนหนึ่งขณะที่ผมกำลังนอนอยู่ ผมรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวใต้เตียง ผมตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวของผมและก้มลงไปดูใต้เตียง เมื่อผมก้มลงไปดูใต้เตียงผมเห็นร่างของหญิงสาวในชุดขาวนอนอยู่ใต้เตียง ใบหน้าของเธอซีดเซียว และเต็มไปด้วยความทุกข์ ผมตื่นตกใจและรีบลุกขึ้นยืน ทันใดนั้นเธอก็ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าผม ผมได้ยินเสียงของเธอพูดว่า ฉันตายที่นี่ ผมรู้สึกกลัวมาก ผมรีบวิ่งออกจากห้องและออกจากบ้านโดยไม่หันกลับไปมอง ผมตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนี้ทันที และบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนและครอบครัวฟัง หลังจากตัดสินใจย้ายออก ผมตัดสินใจจะอยู่ในบ้านเช่าหลังนี้อีกหนึ่งคืนเพื่อเก็บของ คืนสุดท้ายที่ผมอยู่ในบ้านเช่า ผมพยายามไม่คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นและพยายามทำตัวให้ปกติ แต่คืนนั้นกลับเป็นคืนที่น่ากลัวที่สุด ผมได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นเรื่อยๆ และเสียงร้องไห้ของหญิงสาวก็ยังคงดังมาอย่างต่อเนื่อง ผมรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในห้องนอน ทันใดนั้นไฟในบ้านก็ดับลง ผมพยายามเปิดไฟแต่ไม่สำเร็จ ผมหยิบไฟฉายขึ้นมาและส่องไปที่รอบๆห้อง ผมเห็นร่างของหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ที่มุมห้อง เธอเดินเข้ามาใกล้ผมและผมได้ยินเสียงของเธอพูดว่า ฉันตายที่นี่ มันฆ่าฉัน ผมรู้สึกถึงความหนาวเหน็บ และความกลัวที่ล้นทะลักออกมา ผมพยายามหาวิธีที่จะออกจากบ้านโดยเร็วที่สุด ผมวิ่งไปที่ประตูและพยายามเปิดมันแต่ประตูกลับไม่ยอมเปิด ผมรู้สึกว่ามือของเธอแตะที่ไหล่ของผม ผมรีบหันกลับมาและเห็นเธอยืนอยู่ตรงหน้าผม ผมตกใจสุดขีดจนถึงกับเป็นลมสลบไป ได้สติตื่นมาอีกทีก็เช้าแล้ว และหลังจากคืนนั้น ผมตัดสินใจที่จะหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวของหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรม ผมได้พบกับเจ้าของบ้านและเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เขาฟัง เจ้าของบ้านเผยว่าหญิงสาวคนนั้นชื่อแก้ว เธอเป็นนักศึกษาที่มาเช่าบ้านนี้เมื่อหลายปีก่อน แก้วถูกแฟนหนุ่มของเธอฆ่าตาย และซ่อนศพไว้ใต้เตียงในห้องนอนใหญ่ แฟนหนุ่มของแก้วถูกจับและรับโทษตามกฎหมาย แต่วิญญาณของแก้วยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านไม่ไปไหน ผมตัดสินใจย้ายออกไปเพื่อความสบายใจ ตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่เคยกลับไปที่บ้านเช่าหลังนั้นอีก แต่เรื่องราวของหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมในบ้านหลังนั้นก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของผม ก็จบลงไปแล้วกับเรื่องบ้านเช่าชานเมือง เป็นยังไงกันบ้างครับ ใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับบ้านเช่า คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังบ้างนะครับ สำหรับเรื่องของต้น ถ้าชอบก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ